สวัสดีครับผมแม่พี่น้องผู้ติดตามน้องเศรษฐีทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้แม่ใหญ่ ออกลูกแล้วครับผมคลอดลูกแล้วนะครับ แม่ใหญ่ของคอกครับเป็นสัดเงียบ ได้ลูกมาแล้ว3ตัวตัวนี้ตัวที่3ครับเป็นตัวเถิกเป็นตัวผู้เบิดทั้ง3ตัวเลย เป็นสัดเงียบนะครับบ่แสดงอาการอีหยัง บ่ฮ้องบ่ฮ้นบ่กระวนกระวายนะครับในเมืองออก บ่แสดงว่าเพิ่นจะออกลูก อาการปกติทุกอย่างนะครับกินน้ำกินหญ้าปกติ จักไปออกตอนใดบ่ฮู้เรื่องเลย <laughs> ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ได้เห็นซ้ำบ่ได้เบิ่งนะครับวันนี้ก็รอแต่น้องเพิ่นนะครับรอน้องเพิ่นออก บ่คิดว่าเพิ่นจะออกลูกนะครับ ตอนบ่ายผมไปเอาน้ำให้กิน แล้วก็ผมก็เข้ามาเข้าบ้าน มาเดี๋ยวนี้4 โมงผมลงไปเบิ่งอีกออกลูกเป็นโตมาแล้ว <laughs> ออกลูกเป็นโตมาแล้ว เพ้อบ่ได้ครับผม เพ้อบ่ได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งพี่น้องผู้ปัญญาผู้เฒ่าผู้แก่โบราณบ้านเฮาว่า ถ้างัว ถ้าออกเลยรอบนะครับถ้าถึงรอบแล้วเพิ่นบ่ออกลูกนะครับเพิ่นบ่ทันออก ส่วนมากจะเป็นงัวเถิกจะเป็นงัวผู้ นะครับ แต่มันออกก่อนกำหนดสิเป็นงัวแม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เป็นจริงเติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้องหมายถึงจังใดหมายถึงว่าสมมุติถ้าเฮาผสมมือนี้นะครับ วันที่5มื้อนี้นะครับ บัดนี้9 เดือนนะครับ9 เดือนเพิ่นจะออก ถ้าเลยวันที่5ไป
โอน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 โอ้ย
<laughs> ออกแล้วน้องเพิ่น บ่ทันครับผมพี่น้อง กำลังภาค บ่ทันบ่ทัน ได้แล้วครับผมน้องออกก็ออกง่ายเงียบทุกอย่างเลย <laughs> เงียวออก น้องก็ออก เลยบ่ได้หยังเลย โอ้ยครับผม เลยได้เห็นแต่น้องออกนะครับตอนลูกเพิ่นออกบ่เห็นนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม ทั้งลูกทั้งน้องครับลูก ปีศาจแดงนะครับแล้วก็น้องเพิ่นก็ออกมาแล้วนะครับ ที่โบราณเพิ่นว่าถ้าเลยรอบไปพี่น้องสมมุติมื้อนี้เฮาผสมแล้วอีก9 เดือนนะครับ ฮอดวันที่5นะครับนับไปอีก9 เดือนของวันที่5เพิ่นบ่ออกตามรอบหมายถึงว่าถ้าเพิ่นออกก่อนวันที่5นะครับ9 เดือนของเพิ่น ส่วนมากจะเป็นงัวแม่ถ้าออกเกินวันที่5นะครับของรอบที่เพิ่นจะออกนะครับ ส่วนมากจะเป็นงัวเถิกแม่นอีหลีครับพี่น้อง แม่ใหญ่ออกเกินรอบนะครับทั้ง3ตัวเลยออกเกินรอบทั้ง3ออกเกินรอบทั้ง3มาเป็นงัวเถิกนะครับ ผสมวันที่5นะครับ แต่ถ้าออกวันที่10นี่ เป็นงัวเถิกออกวันที่10กว่าก็เป็นงัวเถิก ถ้า ออกก่อนวันที่5เป็นงัวแม่แม่นอีหลีนะครับพี่น้อง นะครับ ออกมาเบิดแล้วทั้งน้องทั้งลูกนะครับ ลูกปีศาจแดง กับน้องเพิ่นก็ออกมาแล้วนะครับ